สวัสดีครับพี่น้องครับ คลิปนี้ครับผมมาแจ้ง มาบอกพี่น้องครับเพราะว่าคลิปที่แล้วครับ ผมลืมบอกพี่น้องว่า วิธีการหมักนี่ครับ เราจะหมัก อาทิตย์ละ1เทื่อครับ หรือว่าอาทิตย์ละ1ครั้ง นะครับเนาะ อาทิตย์ละ1ครั้ง หมักประมาณ30นาทีต่อครั้งครับผม คลิปนี้ก็ คลิปก่อนครับลืมบอกพี่น้องไปครับ ว่าต้องหมักจัก อาทิตย์ จังใดหมักจังใดครับลืมบอกให้ละเอียดแล้วครับ คลิปนี้ผมก็เลยมาบอกให้พี่น้องทราบว่า อาทิตย์ละ1ครั้ง นะครับ หมักผม สูตรน้ำหมักนี่ครับ ช่วยลด ผมหงอก จากปกติ ผมบางคนผมจะหงอกที่หาได้ประมาณ 50-60 เซนจะลดเหลือประมาณ10กว่าเซนครับ อันนี้เรื่องจริงครับ จากประสบการณ์จริงใช่มาแล้วครับ เห็นผลครับ กับพี่น้องก็ฝาก กดไลค์กดติดตามให้นะไม่เด้อครับ สำหรับคลิปนี้ แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับผม